มาครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับอยู่กับผมจอร์จในช่องจอร์จยอดนักปั่น X1 ก่อนเพื่อนรับชมคลิปต่อไปนี้เพื่อนก็กดไลค์ Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับ Soccer Striker งวด ขอยิงแค่4ลูกนะครับเพื่อนครับดูกันว่าเราจะได้ไหม4ลูกก็คือเราจะได้ 1,930 เราลงไปที่100นะ ถ้าสมมติว่ามันเข้าก็คุ้ม ผมว่าได้มั้ย กลาง2และตามด้วยซ้ายอีก2จบ เพื่อนมาจบไหม เฮ้ย อีกที อีกที โอ้โห อีกทีเดียวเองฮะ เกือบไป โหยากว่ะ เนี่ยผมชอบเล่นแบบโหมดยากสุดเนี้ยนะครับมันตื่นเต้นดีนะ เฮ้ย อีกทีขวาไหมย้ำขวาไหม ขวาไม่เอาซ้าย โอ้โห โอ้ได้ลุ้นน่ะเมื่อกี้เนี้ยให้อีกทีนึง ขวาไหม ไม่ไหวแล้ว โอ้ย เพื่อนขอสักทีเถอะ ไม่ผ่านเลยครับเพื่อนๆครับโอ้โหลูกที่4นี่เราไม่ได้เลยอ่ะ โอ้มันแข็งปักเลยครับ คือมันไม่ยอมเราเลยนะให้เรายิงเข้า4ลูกอ่ะ โอ้โหใจร้ายใจดำสุดๆเลยขอแค่ลูก4ลูกเดียวเนี่ยเพื่อนขอซ้ายผ่านตลอดได้ไหม อีกแล้วครับ เซ็ง ขอทีเถอะวะ โอ้โห มันจบแล้วจอร์จ โอ้โห เซฟได้หมดครับ เจริญครับ เลิก หมด โอ้เซ็งจริง คือมันเซฟแบบ เดี๋ยวแก้ตัวใหม่เพื่อรอครับ รอดูติดตามรับชมในคลิปหน้า เดี๋ยวมาแก้มือ บอกเลยว่าเอาหนัก แค้นครับ เจอกันครับเพื่อนๆครับ บ๊ายบายครับ